สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับน้องสาวหล่ามื้อฝนตกพี่น้องวันที่สามสิบสิงหา สองพันยี่สิบห้า ฝนตกเมิดมื้อเมิดคืนตอนนี้ก็ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วยังบ่เซา ตกตั้งแต่มื้อคืน พายุเข้าฝนดีพี่น้องปีนี้ เสียงฝนจากจากเลย
ไปพี่น้อง
น้องสาว
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อเนาะ ยัง
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
สั่งกลับบ้านชุดหนึ่งคุณป้าเพราะว่า พอน้องก้อนเพิ่นบ่ได้ไปเนาะการน่ะไปเบิด ก็เลยสั่งมาให้ชุดหนึ่ง มื้อคืนนี้
สิมา เฮ็ดสุกี้บ่
แม่นเลยหมูกระทะหั่นแหละ แต่ว่าสิบ่ย่างเนาะต้มสุกี้เลย
เออต้มสุกี้โลดมันจัง
บ๊ายบาย
ง่าย
ผสมกันเลย ไปคือแตกแท้
มีกุ้งมีหมู มีหยังอีกอันนี้มีปลา เดี๋ยวถ้าเบิ่ง น้ำจิ้มมีจักอย่าง สองบ่ คันบ่เผ็ดก็เพิ่มพริกใส่
เบิ่งให้เด้อ ต้มสุกี้ค่ะเพราะ
ต้มสุกี้ ต้มสุกี้ ต้มไก่อยู่ไส
ต้มสุกี้จ้า
ปีกแม่ปีหมูนะกูอยู่รอเท้าต้มซุกี้ปีกหมูให้เขาเนี่ยท่า
ดูหนังไม่ใหญ่
นั่งนี่กี้
ว่าอย่ากวนไหน เอาลงเลย กุ้งไข่นะแซ่บเลย
เอาออกก่อนมันควันมัน
ก็แล้วของน้ำมันมันย่อยลงนะ บ่มีท่าที่สิยุบเลยพ้นนี่
แล้วเดี๋ยวกู
ต้มสุกี้เอาเนาะบ่เฮ็ดหมูกระทอกกระทะ เป็นสูตรหมูกระทะมานั่นแหละแต่ว่าเฮ็ดสุกี้เอา ต้มเอาเลย ปลา โลหนึ่งนะ กลับบ้านนะ แสนหกสิบพันเนาะ เป็นเงินกีบกะ สองร้อย สองร้อยจักบาท สองร้อยห้าสิบผู้บ่จัก ประมาณนี้แหละ เออแม่นพี่น้องสองร้อยห้าสิบบาท เป็นเงินบาทนะ ได้ผัก แต่ว่ากุ้งหมึกนี่เราเลือกเอาเองพวกกุ้งพวกปลานี่เราเลือกเองผักแจ่วนี่เขาเจ้าแต่งให้ ขอบคุณคุณป้าใจดีหลายๆเด้อเนาะ ที่เมตตาลูกหลานบ้านสีเขียวเนาะ ขอให้คุณป้าร่างกายสุขภาพแข็งแรง เด้อจ้า
เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ป้าเพียวมากินน้ำน้องก่อนเด้อป้าเพียวเด้อ พี่คนสวย พี่เพียวคนสวย ทาง ประเทศหยังเนาะ <laughs> ลืมชื่อฮอดประเทศอันคุณพี่อยู่ละบาด มากินน้ำก่อนเด้อคุณป้า อันคุณป้าเบิ่งคุณพี่เบิ่งคลิปหนูก็คอมเมนต์มาบอกพี่เด้อ <laughs> ลืมฮอดชื่อชื่อประเทศคุณพี่อยู่โอ้ย นี่แซ่บแซ่บพี่น้อง กุ้งไข่นี่ ร้อยแล้วสุกี้เนาะ สุกี้หม้อรวมลงมาพ่อ ไปเปิดเลย เรียกเป่ากุ้งให้นะ เดี๋ยวทะเลพาไปกินอยู่ได้นี่ ยับไปอีกสิไปนั่งนี่เจ้านั่งตรงกลาง
เฮ้ยพี่น้อง มามามาไปแล้ว กินสุกี้พี่น้อง
บัวที่ห้องสลุง
เมื่อห้องเบิด
อืมยับไปห้าบ่อซีนพุงยับเขา เอามาใส่ไหม
นะ ถึงแม่ถ้วยมาเลยใช่ไหม ใช่แล้วคือเห็นปลาอยู่ฝั่งนั้นไป
ปลาสองสามตอนตอนหก
ใส่
นี่แม่เอากุ้งมาลูก
เอาคือมันไก่
มันใส่กุ้ง จานมัน
บรรยากาศฝนตกพี่น้องเลย
จานจานหายไปบ้าง แม่ แม่เอา
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มก็มีสองแบบพี่น้อง เป็นแบบนี้ แซ่บ
อาหารแล้วแค่จะไปก่อน อืมปาน เพื่อนไปกินผัก กินผักบอก แต่เมื่อคืนเป็นบุฟเฟ่ต์ อยากกินค่ะ
มืดมาเรื่อยๆฝนก็ แห้งตั้งหนา
บอกอัดก่อน คุณตัวก่อนมา เฮ้ยลูก แม่บอกคุณเนาะ บอก อืม อะไรยังลูก อะไร อืม มันก็เราโตก่อนเนาะ เอา แม่แกให้ แม่ก็แห้งเลย แกให้มา เฮ้ยลูกลูก ต่อเลย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
นี่ครับผม แห้งเนาะ
อืม มันจะมีตรงนี้ตักตะ
ข้าวข้าว
แห้งมาเลย อ๋อโต
นี่ลูก
มันตกนั่นนี่มืดมือน้ำแตกแป้ง
นี่ลงน้ำ
แห้งอะไรบาดเลย เดี๋ยวไปจบไปอย่างนี้
ไม่ได้
นะ
ไม่ได้
เป็นหนังเด็ก
ได้ ได้
เอาปลาปลา เอาปลานี้
อ่าไอ้ลูก กินเบิร์ด กินมาได้ บอกนะ กินมาเถอะ ได้ไหม
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อสบายดี